มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินข้าวเช้ากับพี่แพรกันค่ะ แม่พี่แพรทำน้ำพริกอ่องเจ้า น่ากินมากๆเลยเจ้า นี่เลยค่ะ น้ำพริกอ่องเจ้า หมูสับเจ้า มาเจ้าทุกคน กินข้าวกับพี่แพรกันค่ะ แล้วก็มีแคบหมูนะคะ กินคู่กับน้ำพริกเลยเจ้า มาเจ้าทุกคน มากินข้าวเจ้า นี่เลยค่ะ แซ่บๆเลยพี่ๆ หน้าตาดูดีน่ารับประทานมากๆเลยวันนี้ อืม อร่อยแซ่บมาก อืม มีแคบหมูเจ้าอ่ะ อือหือ อร่อยมากเจ้า อร่อยมาก มากๆเลยเจ้า พี่ๆทุกคน พี่ๆทุกคนชอบเคยกินบ้างไหมคะ พี่แพรอยู่ภาคเหนือชอบกินของคนเหนือเจ้าทุกคนเจ้า น้ำพริกหมูสับอ่องเจ้า อือหือ อืม ข้าวอุ่นๆร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน แซ่บๆกันค่ะ อืม อร่อยมากเจ้าพี่ๆทุกคนมาบ้านทุกคนกินข้าวนี่ เห็นกินกี่โมงพิมพ์มาได้นะคะ อืม อือหือ อืม อร่อยมากค่ะแซ่บมากเลยค่ะแล้วก็อร่อยอร่อย ดูหมูสับสิคะ อือหือ อืม มาเจ้าทุกคนกินข้าวข้าวเช้า อือหือ อร่อยมากแซ่บมาก อร่อยมากค่ะ แซ่บแซ่บอร่อย มาค่ะ ใครดูกี่โมงนะคะ พิมพ์มาได้นะคะยั่วๆจ้า อือหือ อือหือ ฝากผลงานพี่เพชรด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อืม อือหือ อร่อยแซ่บมากเลยค่ะ ขอไปกินต่อนะคะ แล้วก็ขึ้นไลฟ์ด้วยนะคะ ก็ไลค์ก็แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝาก ช่วยช่องพี่แพรด้วยนะคะ น้องแพรอยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต้องกินนะคะ